อยากอยากหลากหลายแหละ
โอ้ยงามเนาะ นี่อ่อมครับมื้อนี้อ่อมอ่อมน่อง อุ้ยเฮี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 ยโอ้ได้การเลย
อีกชิ้นหนึ่ง
น่องใหญ่คักนะ สี่โลบ่ น่องเดียวนี่ นี่
ว้าเราคือได้เงินหลาย
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
หมดแล้ว พอแล้วกินเลย มื้อนี้แอดมินได้
ครับหลาย
น่องงัวทำมาออม อย่า ผักกะไรผักอีเลิศ
เดือดว่าหน่อยแท้
ครอบครัวเฮามาแล้ว
พี่บอล โอ้ยบุญเนาะ
มันเป็นบุญสิ
นะมื้อนี้เฮ็ดซอยกันครับผม
ผู้เอาเกลือไหมพี่นุ
น่องงัว
เอาเกลือมาพริก
มื้อนี้บ่ต้องกินหลายกินจักสองถุงก็พอละ
อิหยังอ่ะโอ้เห็ดขมอีกเดี๋ยวเอาไว้มื้อรุ่นซะ
มื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ได้บ่
ฮะ
เราแต่เด้
ไปมือทราบบ่ มือนี้ละ
เอามื้อนี้ก็มื้อนี้ไปโอ้มื้อนี้มีห้องหอดเห็ดขม นี่ที่เด็ด เอาใส่อีก
ยอดเลย
เอาไปไต่ดาบนาเลยห้อง ส่วนหนึ่ง
มันก็สิขูละ
นี่ยังไงเจน
ท่านสุก
โอ้
พอแล้ว
หมายประเดี๋ยวยี่ห้อได้แล้วนี่ โอ้บ่ได้โฆษณาด้วยนี่
สิริพร
<laughs> โอ้แต่ว่ากินแล้วแซ่บ
อุตสิงห์
กันถุงบ่เนี่ยถุงบ่ได้ถุงมัน
ขาดไปเลยคือผงชูรส
เออโอ้
โลโล
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเห็นบ่ใส่บ่แซ่บเลย
บ่ใส่บ่ใส่เลยล่ะ
<laughs>
เอาใส่กันนั่งของได้เห็นแหละ โจโลโพอย่างโพ
นัวน้ำนัว
โอ้อันนี้น้ำนัวนี่ขาดบ่ได้เนาะ
น้ำนัว ขาดบ่ได้
นี่
น้ำต้มหัวมันกับมะนาว
โอ้ของแท้เลยห้ามทิ่มมันดอก
กินบ่ได้ครับน้ำนัว ถ้ากินน้ำได้คือเบิด เบิดแซ่บเลย อันนี้เป็นรส
อันนี้ผงชูรสบ่
ผงชูรสแซ่บแซ่บ
โอ้ รุ่นนี้โคตรแซ่บเลย
ผงชูรสแซ่บแซ่บ
เฮ็ดให้เจริญอาหาร
ไอ้มอนบ่
ไม่ใช่
ไปซะบ่
กำลังมื้อนี้ละค่ะ กำลังมื้อนี้ละค่ะ
โอ้ ผักอีเลิศผักซี่นะครับนี่ จวดๆเลย
ผักลักในกันออม
ละมา
นี่
ให้มันหมดนะครับ
อีกเยอะ
ผักเราเยอะ
เต็มหมดเลย
นายหูบ่ว่าเขามีเนาะอ่อม
ไม่หอดลูกโดด
เออบ่แม่นผมถามซื่อดอกผมบ่เคยกินอ่อมน้องวัวใส่บักขามใส่บักส้ม ผมมาเห็นอยู่ทางบางเฮือนเขาเจ้าเพิ่นใส่มันเลยเป็นแปลกๆมันเลยเป็นแปลกๆว่าอั่นอ่อมน้องวัวใส่อั่น
นี่ครับผม
ใส่บักส้มว่าซั่นผมก็เลยบ่เคยเห็น
โอ้หอมแล้วหอมแล้วขึ้นแล้วนี่กินขึ้นแล้วกินขึ้นแล้ว
เออ
บึ้มบั่มบึ้มบั่มรถบ่
ข้าวต้ม
ยันถวยยันถวย
เริ่มเริ่มกินหลายครับมันก็ว่า
หนูหนูเสิร์ฟอาหารว่าง
อย่าตีบักม่วงถ้ากินข้าวคู่มื้อข้าวเหนียวอีกต่างหาก สลัดลงมาน้ำเอาน้ำปลาถุงนั่นมันมีสลัดอยู่หั่นละอันนี้มาใส่
อะไร สั่งลาย